กับการปรับทัศนียภาพภายในบ้านพักนี่ทุกปี ปีหนึ่งก็ 2-3 ล้านเตรียมที่จะแบบซ้อมวงอะครับ ขยับขยายแต่ว่าปีนี้ไม่ได้ซื้ออะไรใหม่ที่ก็ไม่ได้ซื้อ เปิดวงมือใด27 กันยาครับผม27 กันยาครับ บ้านพักกว้างสะอาดตามากครับบอส เด็กที่นี่ส่วนมากก็จะเป็นคนเก่าที่เขาอยู่ด้วยกันมานานครับเขาก็จะรู้ธรรมเนียม ก็จะช่วยกันแบบนี้ฮะมันก็สิมีผู้มึนผู้บ่รู้เรื่องแน่ปนกันไปเพราะคน 200-300 คนเนาะมันจะ เข้าใจกันหมดทุกคนก็เป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าเขาก็ค่อยๆค่อยๆปรับกันแต่ว่าหลักๆคือคนที่อยู่เก่าคือเราอยู่ด้วยความ คือเขาหูใจกันละ เขาก็รู้ใจผมผมก็รู้ใจเขามันก็จะไม่ค่อยได้พูดอะไรมากนะมันก็เหมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง เปรียบเสมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะ ก็จะมีห้องโรงงานเย็บชุดของตัวเองนะครับโรงอาหารมีโรงซ้อมเต้นโรงนอน นะครับแล้วก็บ้านอันนี้จะเป็นบ้านดั้งเดิมของผมนะครับบ้านที่อยู่ปัจจุบัน นะฮะ บ้านทั้งหมดตอนนี้ ที่เป็นบ้านของตัวเองเนี่ย กรุงเทพบ้านครับคุณแอน แต่ว่าต้องแยกกันเป็นเจ้าบ้านเลยแต่บ้านกรุงเทพไม่มีเจ้าบ้านแต่มีทะเบียนบ้านเฉยๆเพราะว่าคนหนึ่งจะเป็นเจ้าบ้านได้แค่หนึ่งหลังถูกไหมครับจะได้อยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านแค่หนึ่งหลัง บ้านเลขที่ตรงนี้ก็เป็นของผม111นี่เป็นชื่อผมคนเดียวแม่แตนก็บ้านเลขที่38ป้ารัฐก็บ้านเลขที่98 แอนก็ มาเป็นของเจติยานะครับบ้านใหม่ที่ขอนแก่นก็เป็นแอนเป็นเจ้าบ้าน นะฮะส่วนบ้านกรุงเทพไม่มีเจ้าบ้าน มีแต่ทะเบียนบ้าน นะครับ แต่ตรงนี้ผมย้ายออกจากที่นี่ไม่ได้เพราะว่าเฮาเฮ็ดธุรกิจอยู่สารคาม เราต้องมีคือถ้าใหญ่มันสิยากเรื่องสรรพากรเรื่องการบริษัทอะไรต่างๆมันจะวุ่นวายไปหมดแล้วก็เราก็จะมีอำนาจในการต่อรอง คือถ้าเราที่อยู่เราอยู่ตรงนี้อยู่อ่ะเราเข้าเฮ็ดอีหยังเสียในภาคส่วนของการเมืองอีหยังเสียครับ connection ต่างๆที่ในท้องที่ท้องถิ่น คือเฮาก็ต้องอยู่หม่องนี้ หลายคนว่าแบบย้ายไปขอนแก่นหรือยังมันย้ายไม่ได้ผมธุรกิจหลักๆคือเราอยู่ที่นี่ขอนแก่นก็เป็นแค่บ้านนะ แม่นบ่ล่ะครับสำหรับผม กับแอนนะครับขอนแก่นก็เป็นแค่บ้านนะถ้าพูดถึงอย่างอื่นทั้งหมดเลยอยู่ที่นี่หมด ที่ตรงสระน้ำน่าทำห้องพระกับออฟฟิศมากค่ะ ที่ตรงสระน้ำตรงไหนครับ สระน้ำตรงไหนสระน้ำพญานาคนี่เหรอ ขอบคุณนะครับบ้านพักสะอาดเป็นระเบียบน่าอยู่เด็กที่นี่ค่อนข้างที่จะ คือผมจะอธิบายแบบนี้ว่า อันนี้ไม่ได้ดูถูกอาชีพตัวเองนะฮะ ด้วยความว่าเป็นวงหมอลำเนี่ยมันต้องการคนจำนวนเยอะนะครับเป็นวงใหญ่ของเฮามันมาในลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับมันเป็นรูปแบบของหมอลำเรื่องต่อกลอนวงใหญ่ มันก็จะจำเป็นที่ต้องมีแดนเซอร์เยอะๆมีเวทีใหญ่ๆมี production อะไรใหญ่ๆมันก็ปรับตัวมาเรื่อยๆตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สมัยก่อนคนมันมีสตริงมีเทคพี่น้องเคยได้ยินคำว่าเต้นเทคบ่ มันก็จะมีเทคเข้ามาเนี่ยหมอลำก็ไม่ได้รับความนิยมหมอลำก็เริ่มถดถอยออกไปซึ่งแต่ก่อนเนี่ย นอกจากการทำไร่ทำนาแล้วหมดฤดูนาก็คือมาจับกลุ่มกันเป็นวงหมอลำนะครับแต่ทำไมวงหมอลำถึงรอดเพราะว่ามีการพัฒนาแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เหลือน้อยครับเหลือทั้งประเทศเนี่ยวงหมอลำเนี่ยจาก 200-300 วงเหลือแค่20คณะ นะครับผมขออนุญาตใช้ภาษากลางให้ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคอื่นๆได้เข้าใจด้วยนะครับแต่ก่อนเนี่ยคือพื้นเพของวงหมอลำเนี่ยก็คือ มาจากความเป็นพื้นบ้านความเป็นรากหญ้าของอีสานจริงๆคนอีสานเนี่ยอาชีพหลักคือการทำไร่ทำนาส่วนน้อยที่จะเป็นข้าราชการครับทำไร่ทำนานี่เป็นหลัก นอกเหนือจากการทำไร่ทำนาแล้วก็รับจ้างทำก่อสร้างหรือเข้ากรุงเทพถ้าใครไม่ได้ไปกรุงเทพก็คือจับกลุ่มกันทำเป็นวงหมอลำนะฮะวงหมอลำก็มีเกือบทุกหมู่บ้านสมัยก่อนในภาคอีสานนะฮะโดยเฉพาะในโซนของอีสานกลางจังหวัดขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะฮะหรืออุบลราชธานีเนี่ยก็สิมีวงหมอลำ นะฮะในอาจคือมีทั่วอีสานแต่ว่าที่หนาแน่นแล้วก็เยอะสุดก็คือจะอยู่ในโซนอีสานกลางนะครับเขาจะเรียกว่าวัฒนธรรมหมอลำหมอแคน แล้วทีเนี้ยมันก็จะมียุคหลายยุคที่มีวัฒนธรรมอื่นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นสตริงเป็นเทคมีช่วงหนึ่งที่ งานวัดเนี่ยเขาจะเอาเทคไปให้วัยรุ่นเต้นเทคหมอลำก็ได้รับความนิยมน้อยลง ซึ่งหมอลำต่อมาก็หมอลำก็ต้องสู้ก็ต้องปรับก็ต้องมีการแสดงแบบเอาใจวัยรุ่นด้วยก็คือมีช่วงคอนเสิร์ตมีหางเครื่องนักแสดงแต่ก่อนหมอลำก็จะเป็นเล่นแค่ลำเรื่องเฉยๆแล้วก็เต้ยเดินกรอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วช่วงต่อมาก็จะมีการมีแดนเซอร์เพราะว่าเทคเข้ามาแล้วคนลืมคนจะทิ้งหมอลำมันจะหายคนจะไม่จ้างหมอลำ ก็เรียกคะแนนนิยมกลับมาโดยให้มีแดนเซอร์ด้วยแล้วก็มีเพลงสตริงมีอะไรเข้ามาในยุคหนึ่งแล้วก็มีเพลงลูกทุ่งนะครับต่อมายุคต่อมาอีกก็มีการพัฒนาเรื่อยๆแต่ละปีแต่ละปีก็เป็นงานโชว์แต่ก่อนก็จะมีช่วงที่พัฒนาในยุคแรกๆหมอลำยุคพัฒนามีเวทีลอยแต่ก่อนต้องไปเล่นเวทีวัดพอมามีเวทีลอยก็มีแดนเซอร์ก็มาเต้นประกอบเพลงเฉยๆแต่พอช่วงต่อมานี้ก็ต้องมีงานโชว์มีการ